สวัสดีครับอดัมฟาร์มสวัสดีครับ ใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยสู่หูสู่คนนะครับ
<laughs> ฝาก
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝาก FC ทางอุดรที่ไว้วางใจนะครับ ซื้อกวางจากทางเรานะครับ แม่เอมม่านะครับ ขอบคุณครับผม FC กับพี่นิรันดรนะครับ
ค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาชม แวะคอกหน่อยกันค่ะพี่น้องค่ะแวะคอกกำไรก่อน เอิ้นขวัญ มาหน่อยมาน้ำจ้ะ เอิ้นขวัญ แวะคอกกำไรก่อนเอิ้นขวัญกับไอวี่นะคะมาด้วย แวะคอกนี้ก่อน พาเรื่อยจับแน่ลูกขอจับแน่เห็นว่าก็ได้ พารวย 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 ย่ายปูให้อุ่นบะ ปูที่นอนเอาเฟื่องปูให้เขาเขาก็มักนอนคักค่ะพี่น้องปูอยู่ในห้องนั่นค่ะ มือเศร้ามานอนต้องมองแต้งแมงอยู่ในนั้นหาโตเลยจ้ะ นะ ไปค่ะพี่น้องเข้าไปดูว่า เขาได้อะไรกินนะคะ ทางนี้ ได้เฟืองแล้วก็ทางนี้ได้อะไร ต้นขวัญอย่าไปไกลเด้อ อย่าไปไกลเด้อลูกเด้อเล่นอยู่ในนี้เด้อ ตาเอ ไอวี่อย่าไปไกลนะ อยู่นี่นะอย่าไปไกลเด้อ เดี๋ยวแม่ทำงานก่อนเด้อ นะคะพี่น้องคะ อาตอม อาตอม หญ้าเริ่มแบบ เขาเอิ้นว่าหยัง <laughs> เนี่ยค่ะมื้อนี้เขาได้แนวกินเป็น เฟื่องต่อเขานะคะ นี่ค่ะ ได้ต่อสังข้าวแล้วก็หญ้าไนผสมมานะคะ คือแปลงนี้เขาจะ ขยายมาใส่เนาะค่ะเขาก็จะว่าจะไถใหม่ค่ะมันมีหญ้าเขานกปนหลายเนาะค่ะแปลงทั้งรางไฮทั้งราง ติดสระน้ำใหญ่เนาะค่ะมันจะแบบว่า มีหญ้าเขานกปนหลายเพิ่นก็เลยพ่อใหญ่อ้นก็เลยว่าจะปั้นแบบ ปั้นปลูกใหม่น่ะค่ะแต่ว่ามันกะของเก่าก็เหลืออยู่50 50นะคะ อาจจะปลูกเพิ่ม นี่นะคะพามาดู เขาก็กินอย่างสิเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> กินฟางแห้งนะคะเลี้ยงง่ายนะคะน้องออนอิน น้องออนอิน นะคะ เขาก็หากินตามแบบเพื่อนว่าอย่างฟางแห้งเนาะค่ะเนาะ ไข่แม่นแพะนี่บ่กินได้ค่ะนี่เหยียบแล้วบ่กินนะคะอันนี้เขาก็กินได้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็กินอย่างนี้ค่ะเขาก็กินค่ะ กินได้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อย <laughs> กินง่ายเลี้ยงง่ายค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ที่ ไว้วางใจเรานะคะรับกวางจากเราไป นะคะ FC ตัวยงนะคะคุณนิรันดรนะคะ ทางบ้านตาดนะคะ เป็นคนตั้งชื่อพารวยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเป็นคนตั้งชื่อพารวยกับแม่เอมม่านะคะ รับกวางของเราไปขอบคุณนะคะ พี่น้องท่านใดที่สนใจนะคะช่วงนี้เรามีกวางทุกไซส์นะคะ โทรมาได้ค่ะพี่น้องค่ะ โทรมาได้ค่ะ 0963956551 ค่ะ <laughs> กินง่ายค่ะพี่น้อง เทละเซนเทละเซนเขาจะกินแต่ต่อมือนี่ท่อน้ำหนัก 10% ของน้ำหนักโตเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเทียบกับงัวกะงัวโตหนึ่งท่อกวางกิน4โตเลยจ้ะ กินให้ทีเดียวค่ะตอนเช้าเนี่ยยิ่งเงาหอดมืออื่นเสาอีกมือนึงค่ะพี่น้อง อาศัยความสะดวกเขาว่าจะ เพราะว่า เฮาบ่ได้อยู่นี่ประจำนะคะ เฮาจะอยู่หอดประมาณเที่ยงแล้วก็มีธุระทางอื่นก็ กลับออกไปในเมืองเนาะค่ะพี่น้อง ฟาร์มกับบ้านอยู่ห่างกันประมาณ5 กิโลแต่ว่า เส้นทางมันก็อยาก อ้อมแน่เนาะค่ะก็เลยเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ จากบ้านมาฟาร์มนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่งน่ะต้นขวัญจะสู้พ่ออินดี้ได้เหรอลูก ฮะ อินดี้ ตัวใหญ่ค่ะ มักเล่นขี้ตม <laughs> มักเล่นน้ำค่ะพี่น้องวันนี้น้ำมันตื่นเขินเห็นมีแต่ขี้ตมอินดี้ก็ได้ <laughs> นางปตอไปแต่มาหน่อย รอแป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> FC ที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขกายสบายใจนะคะมีตังค์ใช้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ฝากติดตามช่องในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยังต้องการผู้ติดตามอีกเยอะเยอะเยอะเลย กินง่ายอีหลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งให้เจ้ากิน เบิ้งนะคะ เอาตัวนี้นะ เอาจะกินอันใดต่อเอา นะคะ บ่ได้เรื่องมากเลยค่ะเพิ่นกิน กินจังสี่ล่ะค่ะพี่น้อง คันแม่นแพะนี่เหยียบแล้วก็แล้วเลยเนาะค่ะบ่กินได้ค่ะแพะ แล้วเพิ่นก็บ่ได้มีกลิ่นสาบเนาะค่ะบ่ได้มีกลิ่นสาบคือแพะเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เสียงร้องก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความรำคาญอะไรมากมายนะคะสามารถเลี้ยงใกล้บ้านเพื่อนบ้านได้นะคะ <laughs> สามารถเลี้ยงได้แน่นอนจ้า <laughs> FC ที่กำลังเฮ็ด คอกหรือว่า กำลังเฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ติดต่อมาได้จ้าเด้อถ่ายอยู่เด้อจ้า รออยู่นะคะ ใครที่ว่าอยากได้ลูกกวางหรือพ่อพันธุ์ก็ โทรมาได้จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า